ค่ะ ใครสนใจ เมล็ดดอกเทียนนะคะ มีหลายสีนะคะ เป็นค้าสีนะคะ อยู่ที่ร้อยเมล็ดนะคะ ยี่สิบ บาทนะคะนี่ดอกเทียนแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้มีสีชมพู แล้วก็สีบานเย็นแบบนี้นะคะ สีส้มๆแบบนี้นะคะ ปลูกง่ายนะคะ ก็ปลูกประมาณ สอง เดือนก็ได้ดูดอกแบบนี้แล้วนะคะ ก็ดอกแบบนี้ก็จะอยู่ได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะคะ ก็เขาก็มีอายุประมาณ ไม่ถึงปีค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลนะคะ วิธีการที่จะทำให้เขาแตกพุ่มนะคะ เวลาเขาขึ้นมาเป็นต้นแบบนี้แล้วค่ะ ก็จะให้เด็ดยอดตรงนี้นะคะ เหมือนกับ เราปลูกดาวเรืองเลยนะคะ ก็จะทำให้เขาเป็นพุ่มสวยๆนะคะ ถ้าสนใจเมล็ดนะคะ ก็แอดไลน์หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า หก หก สอง นะคะ ร้อยเมล็ด ยี่สิบ บาท ค่าส่ง สามสิบ บาท มีเก็บเงินปลายทางนะคะ เดี๋ยวให้ดูดอกสวยขนาดไหนดอกไม้ นี่ดอกดอกเทียนนะคะ อันนี้คือเทียนไทยนะคะ มีหลายสีเลย เป็นค้าสีนะคะ